เดี๋ยวเราจะมาให้ชมก่อนนะครับว่าวันนี้จะ พามา รีวิวล้ออะไรบ้าง อันนี้ก็จะเป็นของ อาร์ ซี โฟร์ นะครับ Landy แล้วก็ตัว สีเงิน โครเมียม อันนี้เป็นของบูมตัวใหม่นะครับ นี่ก็เป็น หนึ่งจุดห้า คลาสสิกนะครับ อันนี้ก็เป็น หนึ่งจุดห้า หรูหรา นี่ หนึ่งจุดเก้า ของบูมนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวเรามา เริ่มที่ อาร์ ซี โฟร์ ก่อนเลยดีกว่า ต่อไปเป็นของ bommracing นะครับ ขนาดล้อขนาด หนึ่งจุดห้า นี่ กล่องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มีข้อสังเกตก็คือ อันนี้ มันจะมี ตัวอักษรที่เขียนว่า R นะครับ R R กับ F R แปลว่า real นะครับ แล้วก็ F ก็แปลว่า front ข้างหน้า แปลว่าข้างหน้า front นะ F front นะเขาก็จะ มีระบุไว้นะครับ ก็สำหรับมันต่างกันยังไงนะฮะตัวล้อเนี่ยจะเหมือนกัน ล้อเหมือนกันนะครับ แต่ว่าตรงตรงตรงดุมเนี่ย ถ้าเป็นข้างหน้าเนี่ย มันก็จะยื่นยาวออกมามากกว่าตัวข้างหลัง สำหรับล้อหลัง นะครับ ขนาด หนึ่งจุดห้า นะครับคลาสสิก สีเทานะครับ สีของสีของบูมเนี่ย มันจะมีทั้งหมด สี่สีนะครับ ก็คือหนึ่ง หนึ่งเป็นสีขาวสีดำ สีเทาแล้วก็เป็นอีกสีหนึ่งสีเขาเรียกมันมีรหัสว่า ยู เอ็น นะครับ ยู เอ็น ก็แปลว่ายังไม่ได้ทำสีนะครับ บางที ซื้อมาวางไว้นานๆก็สำหรับคนที่ชอบ รถที่ เหมือนเก่าๆเนี่ย ก็จะใช้รุ่นนั้นเพราะมันจะเป็นสนิม ใช้เป็นนานๆหรือโดนน้องโดนน้ำเนี่ยมันจะเป็นสนิมนะครับสำหรับรุ่นนี้ก็ กลับล้อได้นะครับ กลับล้อกลับด้านได้ ก็ซื้อหนึ่ง หนึ่งชุดก็เป็นสองอารมณ์ข้างหลังก็จะเป็นหกเหลี่ยมนะครับ ในชุดมันก็จะมีนี่ คู่มือ คู่มือให้นะครับ หนึ่งวิธีกลับล้อ กับออฟเซ็ตนี่เห็นไหม นี่ อันนี้ก็จะเป็นแบบปกติ อันนี้ก็จะเป็นแบบ แบบ ออฟเซ็ตลึกนะครับนี่ออฟเซ็ต ไม่ยากครับไม่ยาก ก็สำหรับคนที่ชื่นชอบความคลาสสิกก็ จัดรุ่นนี้เลยครับ ล้อที่มากับรถบูมก็จะเป็นรุ่นนี้แหละครับ เวลาใส่มันก็จะสมดุลดีนะครับบางทีแบบว่าใส่ล้อ หนึ่งจุดเก้า จะเป็นอาจจะดูใหญ่เป็นนิดนึงสำหรับคนที่ชอบล้อเล็กๆนะฮะตรงนี้ตัวนี้ตัวดุมเนี่ยก็ เป็นเกลียวนะครับหมุนออกได้ หมุนออกได้ นี่ เกลียว แล้วก็สำหรับคนที่ไม่ชอบสีแบบนี้มีคนซื้อไปก็บอกว่าเอ้ยไม่ชอบ ก็ ต้องก็ซื้อดุมอันนี้เปลี่ยนได้นะครับ จะเป็นสีแดงกับสีทอง ข้างหน้า ข้างหน้าดุมก็จะเป็น ประมาณนี้ ดูไม่ค่อยชัดเออเป็นประมาณนี้ชัดละ สีแดงสีทองนะครับเปลี่ยนได้ เป็นฮับฮะฮับ แล้วก็ในถุงก็จะมีตัวเครื่องมือให้นะครับ เครื่องมือสำหรับการไขล้ออันเนี้ยในเนี้ย เพราะว่า ถ้าเป็นเครื่องมือปกติเนี่ยมันก็จะใหญ่เกินไปที่จะ ที่จะไขได้นะครับ เดี๋ยวจะดูเครื่องมือปกติ เครื่องมือปกติก็คือเวลาจะไขเนี่ย ใส่ ใส่ไม่ได้นะครับติด ก็ต้องใช้ เครื่องมือพิเศษของเขาหนึ่งกล่องมีให้หนึ่งชุดนะครับ ก็ได้เครื่องมือฟรีหนึ่งชุดนะครับต่อหนึ่งกล่อง แล้วก็เนี่ยเวลาใส่ก็ใส่เข้าไปเลย ใส่ได้เลย แล้วก็เอาอันนี้ ล็อกอย่างนี้ก่อนแล้วก็ ไข อย่างนี้ ไม่งั้นถ้าเกิดไม่มีเครื่องมือตัวนี้ห้ามหายนะครับหายเรียบร้อยเลย แล้วก็ใส่นี้แทน ไม่ได้นะครับ ต้องเอานี้ใส่ก่อนแล้วก็ ไข นี่ เครื่องมือมีให้กล่องละหนึ่งชุดนะครับ อ้าว เสร็จอันนี้หนึ่งอัน ต่อไป ต่อไปเป็นล้อ หนึ่งจุดห้า อีกแบบหนึ่งนะครับ นี่จะมี แพ็กเกจเป็นแบบนี้เป็นกล่องแบบนี้นะครับ ตอนนี้เซลล์อยู่เหลือ พันสองร้อย เอง นะฮะ ก็อันนี้ก็ F เหมือนกันมีสัญลักษณ์ F ก็ front นะครับอยู่ข้างหน้า อันนี้ก็หลัง R นะครับ rear ก็อยู่ข้างหลัง สำหรับล้อหน้ากับล้อหลัง อันนี้ไม่เหมือนกันนะครับ ล้อหน้าจะเป็นแบบนี้ ดูมันเป็นจะเป็นแบบนี้ เห็นไหม อ่า ประมาณนี้ หลังจะเป็นแบบนี้นะครับ หน้าหลังไม่เหมือนกันนะจ๊ะ แล้วก็มี option เสริมอีกก็คือ ตัวนี้นะครับ สามารถแกะได้ เนี่ย ตรงนี้หมุนออกมาได้ หมุนด้วย เขาจะมีเครื่องมือพิเศษมาให้อันนี้ นะ อันนี้ แล้วก็ ใส่เข้าไป นี่ แล้วก็หมุน นี่นะ หมุนออกมา อ้าว อืม เดี๋ยวเอาอย่างนี้ดีกว่า ตัวล้อหน้านะครับ ตัวล้อหน้า มันก็จะมีเครื่องมือพิเศษตัวนี้มาให้ แล้วก็หมุน เปิดฝาหน้า เปิดฝาหน้าออกมาได้ นี่มันจะเป็นแบบนี้นะครับ นี้มีรายละเอียดถึงขนาดที่ตรงนี้เป็นคล้ายๆ จุกเติมลมเลยนะครับ นี่สวยงาม เวลาใส่เสร็จมันก็เนี่ยจะเป็นแบบนี้มีจุกเติมลมเล็กๆนะฮะ นี้เวลาเราไขเข้ากับล้อก็คือ ไขเข้าไปอย่างนี้เลย แล้วก็ ไขปิดบีบ ล็อกเสร็จ ก็ค่อยไขอันนี้ ปิดเข้าไป แต่แรกก็ใช้มือไขก่อนได้นะครับ ปึ๊บพอตึงเสร็จแล้วก็ ใช้เครื่องมือที่เขาให้มาเนี่ย ไขแน่นอีกทีหนึ่งอ่าประมาณนี้ ก็จะสวยงามนะครับ ข้างหน้าเป็นแบบนี้ แล้วก็มีอีกนิดนึงก็คือ ตัวข้างหน้าเนี่ย หลังจากที่ ไขออกมาเนี่ยมันจะมีส่วนที่แยกออกมาด้วยนะครับก็คือเป็นแบบนี้ เนี่ย ก็คือไอ้นี้ อยู่อย่างนี้ นะ แล้วก็พอเปิดออกมาเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ฮะ เป็นอย่างนี้ อ่าเดี๋ยวดูอันนี้ดีกว่า นี่เป็นแบบนี้ ข้างหลังเป็นอย่างนี้ ข้างหน้าเป็นอย่างนี้นะครับ ก็พอแกะออกมา เราก็ ไขตรงนี้ น็อตหกตัวเนี่ยมันจะยึดส่วนนี้อยู่ เพื่อที่เวลา เราไม่อยากที่จะใส่ตัวเนี้ย มันก็จะเป็น ลักษณะ อ่าเป็นแบบนี้ ก็เป็นแบบนี้ล้อ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ก็ได้เป็นแบบรถบ้านๆนะครับก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าเกิดว่าอยากจะ ให้กลายเป็นรถสวยรถหรูนะครับก็เอาออก ออกแล้วก็ ใส่แบบนี้แทน นะ นี่รายละเอียดดีมากนะครับอันนี้ก็เป็นฮับคล้ายๆดูแล้วคล้ายๆของวอนนะครับ นี่มันจะเป็น ชิ้นแยกๆออกมา ประมาณนี้นี่ หนึ่งชิ้น แล้วก็อันนี้ ใส่อันนี้ แล้วก็ ใส่อย่างนี้นี่ครับเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็วางบนนี้อีกทีหนึ่ง แล้วก็ยึดน็อตด้วยน็อตข้างหลังนี้ อ่า เวลาเรายึดกับยางก็ ห้ารูนะครับห้ารูข้างหลัง ไม่เกี่ยวกับข้างหน้านะข้างหน้าก็แต่งให้มัน สวยงามเฉยๆนะครับ สำหรับล้อหลัง ล้อหลังก็เป็นแบบนี้ ก็การถอดก็เหมือนกันนะครับก็ใช้เครื่องมือถอด เหมือนกันนะฮะ ใส่ก็เหมือนกัน ถ้าไม่ใช้เครื่องมือมันก็จะไม่แน่นนะครับ สวยงาม อย่างมาก มีรายละเอียดนี้ด้วยนะครับ จุกเติมลมครับ ก็ สวยครับคุ้มค่าสำหรับตัวนี้ ผมก็เพิ่งเคยมาแกะนะครับ ก่อนที่จะรีวิวนี่แหละ ศึกษาดูโอก็ดูแล้วมันมีรายละเอียด เยอะจริง นี่ หน้านะครับ หลังไม่เหมือนกัน โอเค ครับอ้าวก็ ล้อขนาด หนึ่งจุดห้า นะครับ นี่อันนี้หนึ่งชุด อันนี้หน้าหลังไม่เหมือนกัน อันนี้หน้าหลังก็สังเกตที่ตัวดุมนี่นะครับ นี่ครับ หนึ่งจุดห้า นะครับสำหรับคนชอบล้อเล็กๆคลาสสิก จัดได้เลยครับ